มันบ่ได้แต่งขอบ คือให้มันเป็น
บ่ทันเฮ็ด บ่ทันแล้ว
เสมอ
เฮ็ดให้ลาวดีๆ ได้ ลาวจ่มได้ ขี้ดินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ ขี้ดินโพนเด้นี่
บ่แม่นดินโพน ดินหนทาง เขาเฮ็ดเป็นหนทางแล้วก็จกมา
บ่ เดี๋ยวกลับมาตาก ขี้ดินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ ค่ะ ยากอีกละ แต่ละแนว แน่ บ่มีทางย่างตัวนี้ โอ้ย อ้อมก่อน แต่ละแนว <laughs> ผู้เฒ่าหิวข้าว ผู้เฒ่าหิวข้าว พ่อใหญ่นี่ เข้ากับก้อยเลยนะ จัดเลยเด้นี่ ป้านาง ป้านางกับลุงเดียจัดก้อยให้เพิ่น ต้มบ่มี เลยเอาเกาเหลา กินนำลาวบ่ได้ดอกมื้อนี้ ก้อยบ่สุก เมื่อย เมื่อยจนเว้าบ่มีเสียง ขนาดเฮาอยู่ในฮ่มยังฮ้อนนะคะ หือ
เจ้ากินบักบวบ เอาติล่ะ
แต่อยู่ไส ผ่ามาแล้วบ่
ผ่าไว้แล้ว
เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวข่อย อันนี้ก่อน ข่อยจั่งสิเอา
เจ้าให้อันนี้กัดแบ้ เจ้าให้แบ้กัดหมวกข่อย เอามาใหม่ หมวกอันนั้น หมวกงาม สีน้ำเงินขาวครับ
บ่
ไปซื้อมาแต่เมืองบ่
บ่
เข้าไป
โทรสั่งเขามาส่ง
บ่ต้องขาด บ่ต้องขาดบ่
เออ
โอ้ ได้ ได้ บ่ต้องขาด เสียบกัน มากินนำกัน มากินนำกัน พอแล้ว
กิน ข่อยบ่ มันบ่สุกเด้ ข่อยบ่สิกินได้ เจ้ากินเลย
บ่
เอาสดฮ้อนๆ นั่น เกาเหลา เออ ก็เทใหม่เดี๋ยว
เทใหม่บ่ได้ มันเข้าเลือด
ได้
สมกันเลยเนาะ
เนื้อคือกัน ได้ ได้ ได้
ใส่เพิ่นน่ะคือบ่มา ผัวเจ้าแหม
พุ้น ลาวอยู่พุ้น
ลาวบ่มากินนำกันบ่
ลาวอยู่ด้านหลังกินโลด ลาวบ่ค่อยมักเนื้อ
บ่ เพิ่นบ่มักเนื้อ
ลาวบ่มักเนื้อ
มันอืดติ เอามาเลี้ยงมันก่อนนะ
เอาดินบ่ได้บ่
ส่งอยู่บ่ บ่ส่ง บ่ส้มบ่
ส้มแซ่บอยู่หรอก เพราะว่าลาวมักหมดแดง เอามันยองใส่
บ่
ใส่หมดแดง
นี่ในกูก็ได้
เอาติล่ะ
เราบ่ได้ดอก
หิวสิเป็นลมแล้วนี่
โอ้ย
ก้อยบ่ต้องขาด
บ่ต้องขาดให้น้อง
ซื้อมาให้พวกเจ้ากิน เพราะพวกเจ้าให้ข้อยถ่ายคลิป ข้อยต้องดูแลพวกเจ้า ข้อยบ่มาถ่ายเจ้าซื่อๆ เด้นี่ ก็ต้องดูแลพวกเจ้า ข้อยละว่าแต่สิแล้วมื้อนี้
ก็แล้วมื้อนี้
บ่ ยามสิค่ำๆ ดีเนาะ
บ่จะขึ้นมุงนี่กินข้าวแล้วเลย
อ้าย อย่าไปลองกับแดด สด สด สด
ให้พี่ดีมาหน่อยสิ
เขาบ่ได้ให้ ข้อยเด็ดในต้นมา ข้อยแนมเห็นสองหน่วย กินข้าวปลา กินข้าวปลาค่ะ แต่คือทรงเป็นแต่ มันสิตกบ่ฝนนี่
บ่
แบบบ่
กิน กิน เจ้าน่ะมัก พ่อใหญ่เอกน่ะมักก้อย
ขม
บ่ขม
ขมอำลำ
ขมดีปลอม
กินหลาย
ๆ ยังดีแท้
ดีปลอม
ดีขวด
ดีปลอม กิน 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 เดี๋ยว
ดินใส่หน่อยๆ ก้อนใหญ่ๆ ยังใส่บ่ได้
เนาะ
เขามาส่ง เขามาส่งเองบ่ดิ
โทรสั่ง
โอ้
ดีบ่
ดีดี บ่ต้องแล่นยาก
เจ้าต้องหาลูกค้าซุมื้อนี้
เขาคนนี้ไอ้หยังให้ก็เอาเบิด โอ้ย ชั่วโพดบ่อีก
มันย่างไปมันบ่เห็นบัดเดี๋ยวนี้
ใส่หน่อยใส่หลายบ่ได้กระดาว ดินมันใส่ได้บ่ ผู้รู้ก็ดีนะ บ่ผิด ชั่วฮะ
จังซั่น
บ่ซั่วดอก บ่กล้าเว้า ของกะนาบ่ฮู้
ด่าแล้วพวกคนดิน โอ้ย แบบนี้บ่เอาดอกฮะ
โวยวายบ่
มันบ่อึดดอกดินสิว่าจังซี่ เขาสิขนเต็มอยู่ มูลกว่านี้
นี่เราก็ต้องมาเกรดอีก
เกรดแล้วก็บ่ทนหรอก บ่แข็ง
แข็ง แข็ง
มันเป็นข้อง มันก้อน
เละบ่
มันเป็นช่อง
ช่องเขาจับแดงเข้ามาตัว
บ่ละเอียด บาดฝนตกมามันเปื่อยมันก็โลมลง ก่อนมันเปื่อยมันก็บวกลง
บ่แม่นดินโพนบ่
มันก็น่า ไอ้กันแท้ติ มันทางมันได้
กินให้เบิดเด้อ เจ้าสิจ่งไว้ให้หยังนั่น ไผสิกิน กินให้เบิด กินโลด
กินอยู่ แต่ว่าสิดองไว้แต่แก้ม แก้มเหล้าแดง
<laughs>
ให้บ่แดงมาเจาะ คือเขา
นั่งกินไก่ขี้ควายแห้งมื้อเนี่ย นั่งเสยเนาะ นั่งกินข้างกองขี้ควาย มีเป๊กอยู่บ่ มีเป๊กอยู่บ่
มีอยู่ มีอยู่ อยู่พุ้น
อาบังเด้ อาบังถืกเลขมันสัญญากับเจ้าเหรอ อาบังสัญญากับพ่อใหญ่ เอาให้แล้วบ่
ให้ 150 บาท
มันให้น่ะบ่
ให้วันเสาร์ มันให้ 150 วันเสาร์ ไปซื้อก้อย ก้อยมันหมด
เท่านั้นกินข้าวแล้วนอนเลย สร้างเป็น
เอาไว้ทาน
แสดงว่าเราเมื่อยแฮง
เสาร์
บ่แล้วดอก เพราะว่า
แล้ว
สิไปมุงยังไงจังสิแล้ว ได้ทีละแผ่น
บัดนี้ก็มื้อเช้าสิมาหลบเอา
แต่
มุงนั่นก็หลบเลย ผมบ่ทัน
เดี๋ยวอยู่บ่ถึงมือ ก้อยแซ่บเว้ย
นั่น
โอ้ย ถ้าย่องนี่เสียบหมดเนี่ย
เออ เอาถ้วยไปส่งเด้อ เอา
มันต้องขาดด้วยดิ
แม่น เอาเกาเหลาไว้นำ เอาใส่ตะกร้าไว้บ่
มันต้องขาดร้านนอกๆ พุ้นเด้อ
เออ
เขาว่าบ่ นั่น
แม่น
บ้านนอกๆ ทั้งออกมา
ทางวัด
ทั้งมันไอ้
ทางวัด
เออ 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 แม่น แม่น แม่น
ทางวัดตะเคียน
รู้จักเล่าเป็นบ่
บ่ฮู้แล้ว
โอ้ย พู้นบ้าน
คือสิได้โทรไปสั่ง
บ้านไปทางโรงเรียนพู้น
เออ เขาว่าแซ่บ เขามาแจกเบอร์ไว้
โอ้
บ้านใดสนใจอยากกินลาบกินก้อยสั่งเลย เขามาส่งฮอดทุ่งนาพี้ เอ้ย <laughs> ดีแฮง
อยากหยังเขาก็มาส่งเบิด
เออ
ก้อย ลาบ ต้ม
เป็นหยังจะเอาแว่นตาจิ
เออ ข้อยลืม โอ้ ขอบคุณมาก เดี๋ยวบ่ฮู้มาเบิด บอกข้าวปุ้น ถ่านเจ้าก็สิไหม้เบิดแล้วเด้พ่อใหญ่เอก เออ มาส่งเบิด อันนี้มันไปฮอดสุดแล้ว ปลายมัน แล้วทีนี้เขาจะตกลงเขาจะเอายังไงดินเนี่ย ทำไมเขาเงียบ เขายุติ
พักกินข้าวก่อน
บ่ ดินก้อนโตอีหยัง ข้อยสิตากผ้ายังบ่ได้ตาก มันไงนะ
ตากได้บ่ล่ะดินเด้อ
มันไง
บ่มาตากให้พี่ ของหัวพี่มาตากกันหน้า
ปั่นแล้ว มื้อแลงเล่นอยู่อุทุมพรเด้อค่ะ พ่อกับอีหล่าอยู่บ้านทุ่งชัย ตำบลทุ่งชัย อุทุมพรพิสัย เออ ลมมาแน่ ถ้าลมจังซี่ เออ ถ้าลมจังซี่แค่แน่แล้วล่ะ
พวกอันนั้นเมือแล้วบ่ ต้นเมือน่ะ นั่นน่ะ
แหม ฮู้จักหมอลำเบิดเด่น
มีคนใช้เมือแล้วบ่
นั่น บ่ แล้วนอนอยู่
มันโดดเล่า
มันมีรถแอร์อยู่
เออ มีรถแอร์จอด เสียบแบตอยู่ คันบ่มีก็หนี หนีแล้ว เพราะมันฮ้อน บ่ฮู้สิอยู่จั่งใด
มันบ่มีบ่อนนอน
แล้วแม่แก้มก็นอนอยู่
นอนในห้อง
นอนในเปล
แก้มกับอัน มันกับมันบ่ กับอิหยังเกาะ รัตนบุรี
บ่ หมอนั่นไปละ
มันมุงแล้ว
แล้วตอนนี้ไปแล้ว
ไปละ
มันมุงแล้ว เอาแคร่มาตั้งไว้นี่นอนสบาย เอาอูมาผูก
เออ แต่ก็เอาคือเก่า
เอา เอา เอา
บ่มีต้นไม้
ลมทาง
มื้อนี้ป้านางบ่ได้กินข้าวนำ อันปู่กับลุงขุนช้างแล้วนี่ เห็นป้านางเอิ้นลาวลุงขุนช้าง เจ้าเป็นขุนช้าง
หัวเราะหลุด
เจ้าเป็นขุนช้าง
เกี่ยวกับหยังกับผมหลุด
บ่ ทรงผมทรงเดียวกัน
พูดกับขุนช้าง นั่นคือในหนัง
เรื่องขุนช้างขุนแผนเนาะ ไอ้สหาเนาะ เจ้าเป็นขุนช้าง
เฮาเฒ่ากว่ายังหัวบ่คนหลุด
แนวเด้ เป็นนำแนว
เกี่ยวกับเฒ่าเนาะ
เป็นนำกรรมพันธุ์
เมายังโหลด ยังกูสิโหลดแต่ปีก่อนหลายปีแล้ว
ตั้งแต่ฮอด 50 บ่
เมาบ่ เมาบ่
เมาบ่ เมาบ่เหลือเลยบ่
เมื่อย เบิดตั้งแต่ 5-6 ปีที่แล้ว หมดแต่ 10 ปี
เบิดหัวเลยบ่
โหลดเลย
<laughs>
กูยังพอเม็ด กูไม่เอาในงอนนี่
โอ้ เป็นนำแนวอีหลี
เมามันรุ่นน้องเลยเนาะ
รุ่นน้องข่อยจนว่า
บ่ เอื้อยมันบ่พอ
เอื้อยมันก็ยังเป็นน้องข่อย
เอื้อยมันสิเอาผู้พลัง
เป็นน้องข่อยเบิดพวกนี้
มันอยู่มีบ้านอยู่ในเมืองโดยทั้งเมโค มันซื้อบ้านบ่ ซื้ออยู่กับลูกมัน
ไปบ้าน ที่เดี๋ยวก่อน
ซื้อแล้วหลงซื้อน่ะ อีตุ๊กหรือหยัง
เออ ตุ๊ก ตุ๊ก ตะเดาค่ะ
อยู่กับลูกมันในเมือง ลูกมันเป็นสาวแล้วจนเอาผัว
บ่ สบายแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
เอาไฟมาหมด
เจ้าน่ะเป็นขุนช้างเด้อไอ้สหา ข้อยบอกเอฟซีแล้ว
ลุงขุนช้าง
ลุงขุนช้าง มาช่วยงานปู่ เจ้าก็ต้องไปเบิ่งเจ้าของในคลิปนำเด้อ
เออ เบิ่ง นี่โทรศัพท์ข่อยอยู่
เจ้าได้เบิ่งอยู่บ่ เจ้าได้เบิ่งบ่
อยู่ในเถียงนี่
บ่ซุมื้อ
เบิ่งแล้วบ่ได้เอามานำ
บ่ซุมื้อเจ้าได้เบิ่งบ่
เบิ่ง
<laughs>
เบิ่งเฮ็ดได้ ได้แล้วมันถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวก็เฮ็ดจังได๋ล่ะ
มันถ่ายไปแล้ว เบิ่ง
มันงามบ่
บ่งามมันก็ฮู้อยู่ ข่อยถ่ายรูปข่อยเอง
ข่อยก็ส่องกระจกอยู่แม่นบ่ เออ สำหรับคลิปนี้
ว่าขุนช้างเขาว่า
เจ้าคือขุนช้างล่ะ ทรงผมเจ้าได้ มาแล้ว ขี้ดินมาแล้ว มาเบิ่งคันนี้สิเป็นโงนใหญ่คืออันนั้นบ่
โงนบ่โงนบ่จำเป็น ก็ว่าแต่ลงเรียงดีๆก็แล้วดอก
เออ แม่น ลงบ่เป็นจังซี่ ลงแบบนั้นมันตกงานนาท่วมสิเบิดเลย ตกงานนาวันนี้แบบว่าสิเอาขึ้นให้ดอก เอาขึ้นเฮ็ดแล้วหนีไปเลยเดี๋ยวนี้ มันยาก กู้งานกู้มันบ่น้อยงานอยู่ บ่แล้วง่ายเลยติ
แล้วง่ายดอกเจ้าอันนั้น เดี๋ยว
ขึ้นห้างไป
ค่อยไปก่อนกะซั้น
อันนี้ดูบ่ได้ย่อ
ไป แค่นี้ก่อน
ขับรถก็บ่เป็น ผู้ว่าสิเฮ็ดทางก็ถอยเข้า ฮอดกันแท้ก็ดำลง ดำลง เรียงกันไป
สิเฮ็ดทางมาพี้แล้ว
เหมาทางเขาสิได้บ่
สิเฮ็ดทางมา
อยู่หม่องเดียวสิมาอยู่มา โอ้ย ชั่ว
เฮ็ดทางมาอันคอกงัวอยู่ค่ะ คุยกันแล้ว
ประเภทไห้ก็บ่เอา มาถมกันหน้าก็มาเรื่อยๆ มีหยังเนาะ บ่อยากแย่งอีกก็ได้ ผมมีหลายรถนี่เอาเบิ่ง
ไป ไป ไปเฮ็ดงาน ไป ไป ไป
คนเฮ็ดมันเมื่อย เดี๋ยวก่อน
ให้มันย่อยก่อนนะ จะสิว่าไปไส ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ